สวัสดีครับทุกๆคนครับผมแดงมิสเตอร์แดงครับ สายตาตามอายุสายตาตามวัยสายตาคนแก่หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า presbyopia นั่นเองครับ ด้วยสังคมปัจจุบันเราเข้าสู่ยุคสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวแล้วครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราจะพบเจอกันทุกๆคนก็คือเรื่องปัญหาสายตาผู้สูงอายุ ซึ่งทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยครับ เมื่ออายุมากขึ้นประมาณ40ปีขึ้นไปความสามารถในการเพ่งใกล้ของคนเราเนี่ยก็จะลดลงครับ ความสามารถนี้จะเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันของเลนส์ zonule ciliary body ครับแล้วก็ sclera หากอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดนี้นะครับมีพยาธิสภาพก็จะทำให้เราไม่สามารถเพ่งดูใกล้ได้นั่นเองครับ โดยอาการจะแสดงก็คือเวลาที่เราดูใกล้นะครับจะมัวลงเช่นเวลาที่เราหยิบมือถือดูนะครับเวลาดูเอกสารเวลาดูอะไรที่มันเล็กๆนะครับวัตถุเล็กๆเนี่ยก็จะเบลอลงนะครับ หรือบางคนอาจจะมีอาการปวดหัวปวดตาด้วยนะครับเนื่องจากว่าเราเพ่งไม่ได้นั่นเองครับ ผู้ที่มีปัญหาสายตาผู้สูงอายุนะครับจะไม่มีปัญหามองไกล หมายความว่าคือเขาจะมองไกลได้ปกตินะครับเว้นแต่ผู้นั้นนะครับจะมีปัญหาสายตายาว ปัญหาสายตาสั้นหรือปัญหาสายตาเอียงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับการแก้ไข เราแนะนำให้ใช้แว่นตาสำหรับดูใกล้หรือจะใช้แว่นตาโปรเกรสซีฟก็ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือคอนแทคเลนส์ก็ใช้ได้นะครับ จะทำให้การมองใกล้นะครับ ได้ดีขึ้นกลับมามองเห็นได้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับหากทุกคนมีอาการดังกล่าวควรจะต้องไปตรวจสายตาให้รู้ปัญหาที่แน่ชัดก่อนนะครับเพื่อที่จะได้แว่นตาที่ถูกต้องและ ปัญหาเหล่านั้นก็จะดีขึ้นเองครับ อย่าลืมนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแว่นแพ้วกับมิสเตอร์แดงของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ผลิตคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกต่อไปครับสวัสดีครับ